สมาร์ทวอทช์ Redmi Watch หก มาพร้อมปุ่มใหม่ดีไซน์บางเบา และฟีเจอร์สุขภาพครบวงจรที่จะทำให้คุณต้องการมันอย่างแน่นอน แต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่มปุ่มด้านข้างที่อาจเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้งานของคุณอย่างมาก ซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้ใช้อาจพลาดไป Redmi Watch หก ซึ่งเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ จากแบรนด์ Redmi ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนแล้ว โดยมีการปรับปรุงจากรุ่น Redmi Watch ห้า ด้วยการเพิ่มปุ่มการใช้งานด้านข้างมาหนึ่งปุ่มทำให้ด้านขวาของอุปกรณ์มีปุ่มแป้นหมุนและปุ่มกดอย่างละหนึ่งปุ่ม ซึ่งจะช่วยให้การใช้งานเป็นไปอย่างสะดวก และรวดเร็วยิ่งขึ้นด้านดีไซน์ยังคงคงความเรียบง่ายและทันสมัยด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาด สี่สิบหก ห้า เอ็กซ์ สี่สิบ เอ็กซ์ เก้า เก้าสิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักเพียง สามสิบเอ็ด กรัมทำจากวัสดุอลูมิเนียม ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและเบาๆน่าใช้งานหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด สองจุดศูนย์เจ็ด น อิ้วความละเอียด สี่สามสอง เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสี่ พิกเซล พร้อมกับความสามารถในการปรับความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย นิตส์ทำให้สามารถดูข้อมูลได้ชัดเจนแม้อยู่ภายใต้แสงแดด แต่ที่น่าสนใจคือฟีเจอร์สุขภาพที่ครบวงจร ซึ่งรองรับการออกกำลังกายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โหมดรวมถึงการติดตั้งสุขภาพด้านการเต้นของหัวใจวัดค่าออกซิเจนในเลือด และติดตามการนอนหลับอย่างละเอียด ซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้ใช้ต้องการในสมาร์ทวอทช์ยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีระบบปฏิบัติการ HyperOS สาม ที่ช่วยให้การใช้งานเป็นไปอย่างราบรื่น รองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธ ห้าจุดสี่ และมีระบบ จี พี เอส Dual แอล หนึ่ง ภายในตัวเครื่อง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งอุปกรณ์นี้ยังได้มาตรฐานกันน้ำลึก ห้า เอ ที เอ็ม และสนับสนุนการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี ซึ่ง เป็นจุดที่อาจทำให้เกิดความถกเถียงว่า เอ็น เอฟ ซี บน Smartwatch จำเป็นหรือไม่ แล้วคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี บน Smartwatch คุณรู้สึกว่าฟีเจอร์นี้จำเป็นต่อการใช้งานประจำวันหรือไม่และคุณคาดหวังอะไรจากสมาร์ทวอทช์รุ่นต่อไปของ Redmi ในประเทศจีน Redmi Watch หก มีราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองพันแปดร้อย บาท มีให้เลือก สาม สีคือสีเงินสีดำ และสีฟ้าส่วนการขายแบบ global รวมถึงประเทศไทย น่าจะตามมาใช้งานต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งยังต้องรอติดตามข่าวสารเพิ่มเติมอีกครั้งคุณ พร้อมที่จะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ได้ลองใช้งานเครื่องนี้กันหรือไม่